แล้วเล็ง BMW อยู่ดูคลิปนี้ให้จบ วันนี้มีลูกค้านะครับ ซื้อรถมือสองเลย เอาง่ายๆ ซื้อปุ๊บนะครับ เข้ามาตรวจเช็คเลยนะครับเขาได้รถแล้วเข้ามาเช็คเลย เป็น BMW อี หกสิบ ห้าสองสาม ไอ เอาจริงคือไม่เท่าไหร่นะ ราคาเขาไม่กี่แสนนะครับ แต่เขาอยากรู้ว่าต้องซ่อมเท่าไหร่ จริง ๆ สภาพเนี่ยหนักกว่านี้นะ อันนี้ซ่อมตามอาการที่เจอก็คือรั่วนะครับ ถามว่าซ่อมอะไรบ้างนะ เราเปลี่ยนนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายทุกอย่างนะครับ coolant เอายาครอบฝาวาล์วเช็คอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีซีลเฟืองท้ายนะครับซีลหน้าเครื่องแก้ปัญหาที่เจอทั้งหมดนะครับ แต่แจ็คพอตคันนี้นะครับ ฝาครอบวาล์วมันรั่ว
เสียงดังหน้าเครื่องนะ อันนี้เรา test นะครับ ก็คือปิดแอร์นะ ปิดแอร์ถึงได้ยินเสียงนะครับ
ครับก็เลยทำการเปลี่ยนฝาครอบวาล์วเนื่องจากว่ามันรั่วแบบเดี๋ยวฟังเสียงชัดเจนมาก เบ็ดเสร็จโดนไป ห้าหมื่นสี่พัน แต่ ห้าหมื่นสี่พัน ถ้าไม่มียอดยางครอบฝาวาล์วก็ประมาณ สี่หมื่น นะครับ ถ้าถามผมซื้อรถมือหนึ่งมาสตาร์ทนะ ด้วยงบประมาณเท่านี้รับได้ แต่ยังโชคดีนะครับ ไม่ได้เน่ามาก จริงๆ บางคันข้างในเนี่ยหนักกว่านี้อีก ดูให้จบแล้วกันสำหรับคนที่อยากได้รถ บี เอ็ม นะครับ รถไม่กี่แสนแต่บอกเลยมันซ่อมไม่ได้ถูกนะครับ ดังนั้นถามผมว่าน่าเล่นไหม น่าเล่นถ้าคุณซื้อรถที่สภาพดี เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแล้วต้องเจออะไรบ้างจะได้เป็นวิทยาทาน ดูให้จบนะครับ จะได้รู้ว่าเราต้องดูรถตอนก่อนซื้อยังไงบ้างครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง KNOW Name นะครับ จะซ่อมรถโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง ครับ
อันนี้นะครับเป็น BMW อี หกสิบ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อาการเป็นไงบ้างครับช่างคันนี้
ตอนนี้ก็คือเอ่อคันนี้ลูกค้าเพิ่งได้รถเข้ามานะครับ ก็จะให้ทางเราอะทำการ service ทั้งหมดคือตรวจเช็คสภาพทั่วไป ได้แก่พวกของเหลวทั้งหมดเลยพวกน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเบรก power และหล่อเย็นนะครับ แล้วก็จะมีที่เราตรวจสอบพบเจอก็มีกรองอากาศนะครับดำกรองแอร์ดำครับ ข้างล่างจะมีพวกบูชปีกนกล่างหน้าขาดโช้คอัพรั่วครับโช้คอัพหน้าโช้คอัพหลัง
อืม
แล้วก็จะมีท่อชุดยางฝาครอบวาล์วนะฮะตรงนี้ฮะรั่วเนี่ยฮะข้างๆด้านข้างเนี่ยรั่วเลย
จริงๆดูตรงนี้ได้เลยเนาะ
ครับตรงนี้ดูได้เลยครับว่ามันรั่วน้ำมันเยิ้มไปข้างล่างเลย ครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับที่ที่ลูกค้า
อืม
ให้เราทำนะฮะ
อืมโอเค เดี๋ยวเราจะลองมาเช็คดูว่าเพราะการเข้ามานะครับ เรามีการจิ้มคอมเช็คแล้วก็เช็คอาการเบื้องต้นของลูกค้าอยู่แล้วนะครับ
วันนี้นะครับเรามีรถเข้า service นะครับ คันนี้เป็น BMW นะครับ อี หกสิบ เครื่องดีเซลนะครับ เป็นรหัส เอ็น ห้าสอง เอ็น นะครับ รถคันนี้นะครับเข้ามามีอาการก็คือมีจุดน้ำมันเครื่องรั่วนะครับ แล้วก็จุดต่างๆนะครับ พวกเกียร์น้ำมันเครื่องนะครับที่ซึมออกนะครับ เราเข้ามาตรวจเช็คนะครับ เจอนะครับ ก็คือมีชุดยางฝาครอบวาล์วนะครับ แล้วก็ซีลข้อเหวี่ยงหลังเครื่องนะครับ ตัวเกียร์นะครับ มีชุดอ่างเกียร์ซีลอ่างเกียร์นะครับ แล้วก็ซีลหน้าท้องเกียร์ซึมนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เบิกของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างเรากำลังทำการนะครับ ก็คือถอด